สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ หลังจากที่ไม่ได้อัดคลิปแบบยาวมานาน นี่ก็ครั้งแรก เนื้อหาของวันนี้นะครับก็คือ ถ้าคนกลับมาเล่นควรจะทำอะไรบ้าง คือผมอ่ะเป็นคนหนึ่งที่เพิ่งกลับมาเล่นนะครับ แต่ว่าตัวผมก็เก็บไปบ้างแล้วแหละ แต่บางทีที่แบบเรามีตัวแต่ก็ไม่รู้จะเล่นอะไรอย่างเงี้ย วันนี้เราจะมาบอกกันครับ มาดูอย่างแรกกันดีกว่า ถ้าทุกคนมีโกคูและเบจิต้าแล้วนะครับ สิ่งที่ทุกคนควรทำก็คือควรเก็บตัวใหม่อย่างสกาโมโต้นะครับ เป็นตัวที่เก่งมากๆ สามารถลง tier 13 tier 12 ได้เลย ไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะได้ไม่ไหว เพราะเราให้คนอื่นแบก แต่ถ้าทุกคนยังไม่มีโกคูและเบจิต้านะครับ แนะนำให้สุ่มหาก่อนนะครับ สุ่มตัวดีๆนะ มันจะมีตัวที่ชื่อเหมือนกันแต่ว่าแบบต้องดูตรงที่มันวงเล็บดีๆนะครับ อย่างเวโก้อย่างเงี้ยเบจิต้านะครับ มันจะมีทั้งหมด2ร่างคือร่างเมส2นะครับ แล้วก็ซูเปอร์2ทุกคนดูให้ดีนะครับ ถ้าสุ่มตัวนี้มาก็คือกากเลย พอสุ่มได้แล้วอีกตัวหนึ่งก็แนะนำนะครับ ก็คือกีฟีกซึ่งผมยังหาไม่ได้ 3 ตัวเนี้ยคุณสามารถเล่นยันจบเกมได้เลย แล้วก็ถ้าผมจะบอกให้ทุกคนไปลงคริสต์มาสก็คงไม่ทันแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้อีเวนต์จะจบภายใน 16 ชั่วโมง ตอนนี้ก็ควรจะหาแค่สกาโมโต้ไปก่อน เวโก้เบจิต้า แล้วก็กีฟีกทุกคนจะสามารถแบกแบบเด็กๆได้เลย แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ คือปกติอ่ะมันจะไม่มีการหาไฟล์ match นะครับ แต่พอมันมีแล้วอ่ะเราสามารถเล่นกับคนอื่นและให้คนอื่น แบกเราได้นะครับ ช่วงที่แบบตัวละครไม่ค่อยมีแล้วของที่มันได้มาค่อนข้างที่จะดีมากนะครับ ก็พวก Star Remnant ที่เอาไว้สุ่มพวกตัว Legendary Epic สุ่มหา buff โกให้บูมาหรือว่า Speed Wagon นะครับ ของได้ค่อนข้างดีนะครับ คุ้มมาก แล้วก็อย่าลืมทำ quest พวก daily ทุกวันนะครับโอ้ผมยังเหลืออยู่นี่หว่า ประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับผู้เล่นที่เพิ่งกลับมาเล่นและตัวแบบค่อนข้างที่จะโอเค แต่ถ้ายังไม่โอเค ถ้าคุณไม่มีเบจิต้าหรือโกคูไปสุ่มให้ได้ก่อน แล้วค่อยหากีฟีกแล้วค่อยทำตามที่ผมบอก ทุกคนเข้าใจไหม